ครับผมสวัสดีครับผม นะ สองคนนี้น่าจะเป็นแบบ คู่บุญกันจริงๆนะจิโก
ครับ
พูดให้ แต่ก่อนนี้พ่อกับแม่นะ พ่อกับแม่เขาก็จะเรียกว่าอะไรนะ เคยเลิกกันไปแล้วรอบหนึ่งนะ
มีปัญหาชีวิต
เคย เคยแยกทางกันไปรอบหนึ่ง
ครับ
เคยแยกทางกันไปแม่ไปหาทำงานในกรุงเทพ แม่ไปทำงานในกรุงเทพนะ
ครับ
ส่วนพี่ก็ ยังเรียนอยู่ตอนนั้นเล็กๆอยู่ปประมาณปหนึ่งปสองนี่แหละ
อืม
เออ ก็เห็นพ่อแม่เขาแยกกันเนาะ แยกทางกัน แต่ตอนนี้ก็ เขามาอยู่ด้วยกันมันรู้สึกมีความสุขนะ เนี่ยนะ พ่อทำงาน <laughs> แม่นอนเฝ้า
อืม
เออเขาน่าจะเป็นคู่บุญกันนะสองคนสองตายายเนี่ย
เป็นภาพน่ารักนะ
ก็ มันเป็นภาพน่ารักแล้วก็เป็นภาพที่แบบ ลูกๆเห็นแล้วมันอบอุ่นอ่ะเขาก็ไม่ได้ทำงานอะไรหนักเขาไม่ได้ทำงานอะไรเยอะ
ครับ
แต่ก่อนนี้ก็พ่อไถนาแม่ก็ไถคู่กันตลอดทำงานอยู่ด้วยกันตลอดรับจ้างตัดอ้อยรับจ้างทำอะไรหลายๆอย่าง
อืม
แต่ก่อนรับจ้างคือตั้งแต่พี่ จำความได้อะก็เห็นพ่อแม่ทำงานมาตลอดนะ
อืม
<coughs> ทุกวันนี้ดีหน่อย ทุกวันนี้ดีหน่อยนี่แหละ
ทำงานเบาๆไป
ให้แกทำไปเพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะถ้าคนเฒ่าคนแก่อยู่เฉยๆอ่ะจะเป็นอัลไซเมอร์
ครับ
ไม่ได้คิดไม่ได้ทำไม่ได้ทำนั่นทำนี่อ่ะคือจะเป็นอัลไซเมอร์ไง
อืม
แล้วก็ไอ้กล้ามเนื้อก็จะหมดแรงไง
อืม
กล้ามเนื้อหมดเลยกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรเงี้ย ก็ปล่อยให้แกทำแต่ว่าไม่ให้ทำเยอะ ยายย้อยยังคิดอยากจะไปรับจ้างตัดอ้อยนะ
โอ้โหไม่ได้แล้ว
ก็เลยบอกว่าถ้าไปตัดอ้อยก็คือไม่ให้ตังค์
อืม
แสดงว่าหาตังค์เองได้
อืม
<laughs> โหดปะโหดกับพ่อกับแม่นะพี่นะ ก็คือให้นอนอยู่บ้านเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำเนี่ย คือเนี่ยพี่เจาะน้ำบาดาลเนี่ยแต่ก่อนนี้พ่อนะแกชอบปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่แกก็จะตักน้ำในสระเนี่ยรด
ครับ
ผัก
ตอนพี่เป็นเด็กแล้วเหรอที่ว่าพ่อแกแยกไปครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่พ่อแม่แยกกันก็คือตั้งแต่พี่อยู่ประมาณปหนึ่งปสองอะ
อืมแล้วสุดท้ายแกก็กลับมาอยู่ด้วยกันเนาะ
แยกกัน ใช่สุดท้ายก็กลับมาอยู่ด้วยกัน
อืม
เพราะตอนนั้น น้องสาวพี่ยังเล็กอยู่
อืม
น้องสาวพี่มันก็เพิ่งอยู่ขวบสองขวบเอง
ก็ว่าอยู่พี่ชิดนิสัยเหมือนใคร
อืม อืม
<laughs> เหมือนพ่อนี่เอง
อ้าวเชียร์ละ <laughs> เข้าตัว
<laughs>
เข้าตัวไม่หรอก มันเป็นอะไรที่ เห็นปะล่ะ คนอื่นเห็นเขาก็มองว่ามันน่ารักนะ
ครับผม
พี่ขนาดพี่เป็นลูกแท้ๆพี่ยังมองเป็นภาพที่น่ารักอะ
ครับ
ภาพที่แบบ เนี่ย พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันเนี่ยทำนั่นทำนี่ก็
อืม
แม่เขานอนเฝ้าเห็นไหมน่ะ
พ่อทำแม่นอนเฝ้า
เออพ่อ เออ
ทีแรกพ่อทำคนเดียวเนาะแม่แกเดินมาเห็นพ่อทำแม่ก็เป็น
เออ อืม นั่งเฝ้ากัน
เฮ้ยไปนอนเฝ้า
อืม
เดี๋ยวถึงเวลาก็พากันไปกินข้าว
ทำ อืม
พ่อทำแน่นอนเฝ้าลูกถ่ายคลิป
อืมลูกถ่ายคลิป
อืม
พ่อทำแม่นอนเฝ้าลูกถ่ายคลิปเออใช่
ภาพที่อบอุ่น
เฮ้ยมันไม่เห็นภาพนี้ก็อยากให้คนอื่นได้เห็นนะครับ
ครับ
ให้เนี่ยมันเป็นภาพที่แบบ น่ารักนะเว้ย
หาดูได้ยากนะ
เออน่ารักนะเว้ย มันเป็นภาพที่น่ารักอ่ะ ใคร ใครไม่ดีใจพี่คนหนึ่งอะดีใจ ดีใจที่เนี่ยได้เห็นภาพแบบเนี้ย <coughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่า ให้พ่อให้แม่ไม่ต้องทำงานเยอะให้พ่อให้แม่ไม่ต้องทำงานหนัก เนี่ยทำก็ข้อแก๊กของแกไป มีตังกินมีตังใช้อยากจะปลูกเห็นไหมเขาอยากจะปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่พี่ก็ต่อน้ำบาดาลเจาะน้ำบาดาลต่อสายยางให้ไม่ต้องไปคอยตักน้ำในสระขึ้นมาลดไง แต่ก่อนนี้ก็จะแกจะตักน้ำในสระขึ้นมาลด พี่มองว่ามันหนักไป
มันหนักมันเหนื่อยครับ
เออแบบว่าสงสารเดี๋ยวตกน้ำตกท่า พี่ก็ต่อ
ตกน้ำเนี่ยวันนั้นก็ยังเล่นน้ำกับหลานอยู่
พี่ก็เลยนั่นแหละพี่ก็เลยแบบต่อน้ำบาดาลให้เลยอยากปลูกอะไรปลูกเลย
<laughs> นี่คุยอะไรกันสองคน
เออ กระนุ้งกระนิ้งกันเนี่ย
นี่หวานหวาน
เอ้าต้นยาง ต้นยางไม่ตายแล้วเหรอ
ต้นยางไหนนะ
พอ ต้นยางหน้าคอยอยู่ใส เขาเจ้าส่งต้นยางหน้ามาให้อยู่ใส ถามกันแล้วพอได้ยินเสียง
กำลังทำคลิป
ต้นยางแม้ต้นยาง ต้นไม้อ่ะ ต้นไม้ต้นไม้
ตะไคร้ <laughs> ต้นไม้เป็นตะไคร้ไปแล้ว
ต้นไม้ที่เข้าเจ้าส่งมาให้แหม จบข่าวครับ
เบาไก่กูไม่ได้ยินหรอก
FC หูสิแตกแล้วพ่อข่อยบ่ได้ยินนะครับ
จะทำมาตะไคร่เนาะ
ถามว่าตะไคร้เฉย
เสือไปยังตะไคร่ <laughs> เสือไปยังตะไคร่วะ เสือตะไคร่ไปยังวะ
คุณตอบคนละคำถามนะ
<laughs>
ตอบไม่ตรงประเด็น
ถามหาต้นไม้ตอบตะไคร่
เจ้าเดินหาบทตรงคำตอบเรา
โอ้โอ้
ไม่หาพูดเรานะเจ้า
โอ้ เขาถามมาตรงคำตอบมันบ่
พี่ต้องถามว่าตะไคร้อยู่ไหนแล้วเขา
เออ
จะรู้อ๋อต้นไม้เหรออยู่นั่นนี่
เออแกน่าจะปลูกก็แหละแกไม่ปล่อยไว้หรอกถ้าเป็นต้นไม้ แต่ไม่รู้ว่าแกไปปลูกไว้ไหนน่าจะปลูกสวนข้างบนมั้ง ตรงไอ้เลยป่าอ้อยไปนั่นน่ะ นั่นก็มีบ่อน้ำบ่อหนึ่งนะอยู่นั่น
อืม บ้านปลายพี่จะมีคู่แบบนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
คิดว่าจะมีหรือเปล่า
พี่ก็ไม่รู้เผลอๆจะได้อยู่คนเดียว
ทำไม
คงไม่มีใครเอา
โอ้พูดซะน่าสงสารเลย หาสักคนเถอะดูแลยามแก่
มันก็ค งไม่มีใครเอาอะ บั้นปลายชีวิตแบบนี้มีแต่คนอิจฉานะเว้ย
อืม
คือครอบครัวพี่เป็นครอบครัวที่แบบไม่ได้ร่ำได้รวยนะ
ครับ
แล้วก็ที่ทางก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
ไม่ได้มีเงินทองไว้ให้ลูกเต้านะ
อืม
ไม่ได้มีทุนอะ
อืม
ทุนแบบต้นทุนชีวิตอะ
ครับ
อย่างของพี่อะมันก็ไม่ได้เยอะแต่พี่ดีใจอยู่อย่างหนึ่งอะ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้นะ หลายๆคนในหมู่บ้านอะอิจฉาพ่อกับแม่พี่นะ
อืม
เนี่ยที่สบายในบั้นปลายชีวิตไม่ต้องไปหารับจ้าง
อืม
ไม่ต้องไปตัดอ้อยไม่ต้องไปตากแดด
อืม
เหนื่อยก็พักนอน เนี่ยพี่ดีใจที่แบบว่าลูกพ่อกับแม่หลายๆคนเขาก็ เป็นรุ่นรุ่นมานะแต่ก่อนนี่ก็จะรุ่นรุ่นพี่ชายไปทำงานส่งเงินมาบ้าน
อืม
ส่งพวกพี่เรียนอะไรเงี้ยพี่ชายพี่สาวทุกวันนี้พี่ชายพี่สาวเขาก็ไปมีครอบครัวของเขา
อืม
ก็มันก็มาเป็นรุ่นพี่อีกอ่า แต่ก่อนมันก็มาเป็นรุ่นพี่เออมาเป็นรุ่นพี่ก็พี่ก็นี่แหละส่วนมากก็เป็นพี่ น้องสาวเขาก็มีครอบครัวพี่ชายเขาก็ตัวคนเดียวเนาะ
อืม
พี่ชายเนี่ยอีกคนนึงเนี่ย เขาก็ตัวคนเดียวเขาก็หากินของเขารับจ้างแถวบ้าน
อืม
อยู่เป็นเพื่อนพ่อแม่เขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะไง
พูดซึ้งเลยคลิปนี้
ทุก ทุกวันนี้มันก็เลยเป็นแบบเป็นพี่คนเดียวที่หาเงินมาแบบนี่แหละ
ก็หา
มันทำให้ภูมิใจนะเว้ยทำให้ภูมิใจทำให้แบบ มันดีอ่ะ
อืม
มันดีที่เนี่ยได้เห็นภาพแบบเนี้ย
อืม หามาสักคนเนี่ยเวลาพี่ตัดหญ้าเกี่ยวข้าวชีวิตบ้านปลายเขาจะได้ตักน้ำตักผ้ามาให้น้อยแบบนี้นี่
เออ
เอาครับกลับบ้านได้
เอาครับผมรับสมัครนะครับรับสมัครบั้นปลายชีวิต
โอเค อื
<laughs> คู่ทุกข์คู่ยาก
ม
ที่เป็นอาหารเนี่ยมันมีครับ
<laughs> ว่าอะไรกับป้ายสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม